ข้อเสนอในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่ายังไม่ได้ข้อยุติต้องมีการพิจารณาอีกหลายด้าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการออกกฎหมายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างว่าได้หารือกับปลัดกระทรวงการคลังแล้วว่าจะมีมาตรการในการยกเว้นในด้านใดบ้างยืนยันไม่มีเจตนาขูดรีดประชาชน สำหรับภาษีถือเป็นรายได้ของรัฐอย่างกรณีภาษีน้ำมันก็ออกมาเรียกร้องว่าไม่ให้เก็บทำให้รัฐไม่มีรายได้แล้วจะนำมาพัฒนาประเทศดังนั้นข้อเสนอภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจึงต้องฟังให้ครบทุกมิติไม่ใช่จะเก็บภาษีเข้ารัฐเพียงอย่างเดียว
ภาษีต่างๆมันก็เป็นรายได้ของรัฐนะบางคนบอกว่าอะไรล่ะมีคนบอกว่าอะไรภาษีน้ำมันน้ำมันก็ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บแล้วมันจะเอาเงินจากที่ไหนมาทำที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหมคนเดือดร้อนเยอะแยะนี่ นะฟังให้ทุกมิติแล้วเดี๋ยวผมกำลังให้ไปหารือกันให้ดีว่าอ่ามันจะมีข้อยกเว้นไหมอ่าบ้านหลังแรกบ้านหลังไหนอะไรเงี้ยไปว่ากันมาใช่ไหมบางคนได้รับมรดกกลับมาเหมือนกฎหมายมรดกอะได้รับมรดกกลับมาแล้วก็ยังไม่ได้ขายเนี่ยบางคนก็ไม่อยากขายไม่อยากปรับปรุงไม่มีสตังค์ต้องเสียภาษีหรือเปล่า ยกเว้นได้เยอะแยะไป